และตอนนี้นะคะต้อนรับหนึ่งศิลปินที่มาพร้อมกับฝนไปแล้ว วันนี้มาพร้อมกับจริงๆจะบอกว่าฝุ่นก็ไม่ได้วันนี้ไม่ค่อยมีฝุ่น Dome Jaruwat สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับเพราะกับลมหนาว
พร้อมกับลมหนาวที่จะจากไปแล้ว
ที่หายไป
<laughs> เออวันนี้ได้คุยกับโดมอีกครั้งหนึ่งนะคะในปี
<laughs> ครับพี่แนน
สองพันยี่สิบห้า อันนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกประเดิมปีนี้เลยไหมคะ
จริงๆก็ข้ามปีมาครับเพราะว่าจริงๆปล่อยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
มันจะมีความ กึ่งๆแบบเกือบๆข้ามปีมานิดนึงครับเพราะว่าปล่อยประมาณช่วงเดือนธันวาครับ
อืม ครับ
ใช่แต่ว่าช่วงนั้นทุกคนก็คือ เที่ยว
ปล่อยจอยแล้ว
เราก็ยังไม่ได้ไปเดินสายที่ไหนครับ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรงั้นก็มาเริ่มกันต้นปีแล้วก็มาหาพี่ๆกันเลยยาวๆ
อืม
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อห้าเดือนที่แล้วคุณ
ครับ
comeback กลับมากับเธอไม่ชอบฝน ซึ่งก็ต้องบอกว่าโหมันประสบความสำเร็จมากๆ
ครับผม เกินคาดมากครับ
เนาะ
เกินแบบเกินกว่าที่คิดไว้เยอะมากอืม
แล้วพอเราจะทำซิงเกิลต่อไปอ่ะ ในความรู้สึกของโดมมันเป็น feel ไหน มันเป็น feel เฮ้ยมีกำลังใจแล้วเหมือนคนแบบยังจำเราได้อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นอีก feel ที่ว่าเฮ้ยกดดันจังเลย เพราะว่าเพลงนั้นแบบประสบความสำเร็จมาก
feel แรกครับ
อืม
feel แรกคือรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันใจมันใจมันฟูอะใจมันชื้นแล้วมันรู้สึกอยากทำต่ออะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าสุดท้ายแล้วแบบเออเพลงนี้มันจะต้องมี feedback ที่ที่เป็นยังไง มันจะต้องแบบเอ้ยเครียดกดดันว่ากลัวมันจะไม่ไม่มาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าณณ moment นั้นนะคือ ทุกคนดูดู happy กับการที่แบบโอเค เราได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วผมเองก็ happy มาก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่างั้นทำเลยทำแบบทำเร็วๆเลยด่วนๆเลย อืม
เหมือนโดมาเขียน wrap up ใน ไอ จี ของตัวเองด้วยว่าแบบปีที่ผ่านมาเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเป็นนักร้องนี่ว่ะ
ครับ ลืมไปแล้วอ่ะ
คุณเป็นนักร้องนะ
ลืมไปแล้วอ่ะ
แล้วนักร้องก็คือต้องปล่อยเพลงต้องทำเพลง
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆโดมมี mindset นี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่หมายถึงว่ามันก็มีช่วงที่โดมแบบห่างหายไปจากช่วงร้องเพลงอย่างเงี้ยช่วงนั้นเหมือนเราหลงลืมไปเหรอว่าเราเป็นนักร้อง
เมื่อมันมีงานอื่นๆน่ะแล้วดึงความดึงความสนใจ หมายถึงว่าสมมติมันมีงานใหม่ๆเข้ามา เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะแบบ เฮ้ย เออไป explore กับสิ่งนั้นอยู่กับอยู่กับการทำเบื้องหลังตรงนั้น พอเราทำไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะแบบ happy และ happy happy แล้วมันก็มี moment ที่มันแบบสามารถหลุดโฟกัสจากงานที่มันอยู่ตรงหน้าได้ด้วยการที่แบบ เฮ้ยจริงๆเราก็แอบคิดถึงการร้องเพลงเหมือนกันนะ โอ้พอนึกขึ้นได้เท่านั้นแหละก็รู้สึกว่าโอเคทำจริงๆ จุดประกายอย่างหนึ่งคือตอนเพลงรักนานๆครับที่พี่พัด
อืม ครับ
แล้วก็พี่ปาล์มค่ายมาเขาชวนไป
อืม
อันนั้นน่ะคือเป็นเป็นการที่แบบจุดประเด็นว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันมีคนที่คิดถึงเสียงเราอยู่นะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอมันต่อด้วยการทำรายการ Missing Voice ต่อ แล้วก็เลยแน่แน่ใจแล้วว่าเออฉันอยากทำสิ่งนี้แหละ แบบอยากกลับมาทำสิ่งนี้แล้วพร้อมแล้ว
อืม
ก็เลยแบบ mindset สิ่งนั้นมันก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำเพลงแรกออกมาก่อน
อืมซึ่งเพลงเมื่อเพลงเธอไม่ชอบฝนเนี่ยโดมเขียนเอง
อืม
เพลงนี้เขียนเองด้วยไหมคะ
ด้วยครับ เพลงนี้เขียนเองด้วย
ผู้ฟังที่ดี
ครับผม
เหมือนตอนนี้มันมีเป็นเทรนด์ใน TikTok เหมือนกันนะ แบบ we listen we don't judge คือเอามาจากอันนั้นป่ะหรือว่าไม่
อืมอืมอืม ไม่ไม่ไม่จริง ๆ มาก่อนหน้านั้นครับ จริงๆ ผู้ฟังที่ดีก็เขียนมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีที่แล้วเหมือนกัน
อืม
คือหลังจากเธอไม่ชอบฝนเสร็จปุ๊บก็มีแวะไปเขียนเพลงนู้นเพลงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงหนึ่งที่ที่ที่เขียนด้วยด้วยความรู้สึกที่ว่าชอบคำว่าผู้ฟังที่ดี ลองไป search หา เอ๊ยยังไม่มีเพลงนี้เลยอ่ะยังไม่เคยมีเพลงที่ชื่อว่าผู้ฟังที่ดี
อืม
เจอแต่ผู้ชมที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่าอ่า
แต่ผู้ฟังที่ดียังไม่เจอ ก็เลย
อืม
เออ แต่คำว่าผู้ฟังที่ดีอ่ะมันดูเป็นสิ่งที่เอามาเล่าในมุมความสัมพันธ์อ่ะ มันก็แอบจี๊ดได้เหมือนกัน
อืม
มันนึกไปถึงเพลงแบบที่ปรึกษาของก๊อฟไม้
อืม
ระหว่างที่รอเขาของพี่ป๊อปปองกูลตอนนั้นคือมันมีให้ความรู้สึกว่าแบบโอเคฉันนั่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ถ้าเกิดเธอเจอเรื่องราวอะไรมาเขาทำเธอเจ็บช้ำอะไรมาก็มาเล่าให้ฉันฟังได้แต่ถ้าวันไหนที่แบบทุกอย่างมันโอเคแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วเธออยากจะกลับไปหาเขาฉันก็ยินดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราอยากรู้เลยอะว่าภาษาที่โดมเขียนเพลงอะมันมันไหลออกมาเลยหรือว่ามีการเขียนก่อนแล้วมีการ
อืม
rewrite เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่สวยงามแต่เข้าใจง่ายเช่นท่อนที่บอกว่าก็ยินดีจะเป็นผู้ฟังที่ดีให้เสมอถ้าเธอต้องการเอ่อเป็นได้นานเท่าที่เขาทำให้เธอเสียใจ
อืม
เออมันอันนี้มัน flow ออกมาเลยหรือว่าคุณมีการแบบเขียนมีการ rewrite หรือยังไงคะ
เหมือนมันมันก็น่าจะเชื่อมต่อจากประโยคแรกเลยครับพอรู้สึกว่าแบบเออมันมันมันหาหาความคล้องจองแล้วมัน flow ออกมาจากจากจากประโยคแรกแหละ
อืม
เป็นได้นานได้เท่าที่เขาทำให้เธอเสียใจคือมันจะมีความแบบไม่ได้เล่าตรงๆขนาดนั้นแต่ว่ามันแบบแอบแอบพูดอ่ะเป็นไอ้หนุ่มที่เป็นคนแอบพูดอ่ะพูดแบบไม่เต็มปากเต็มคำที่จะพูดด้วยซ้ำว่าแบบเออถ้าเกิดเขาเธอเสียใจมาเมื่อไหร่ก็กลับมาหาฉันนะคือมันไม่พูดแบบขนาดนั้นนะแต่มันจะพูดแบบงึมงำอะไรของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เลยรู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นนะตอนที่เขียนนะมันอาจจะสวม
อืม
character
ครับ
ความรู้สึกนั้นลงไปด้วยครับคือสวมไปเลยว่าโอเค what if ถ้าเกิดว่าเราเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราจะรู้สึก express มันออกมายังไงบ้างอะไรเงี้ยเลยเขียนออกมาเป็น
อืม
feel นี้
จริงชอบหลายท่อนนะ อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือจะไม่ให้มีสักคำถามที่มันล้ำเส้นเกินไป
อืม
โอ้ดูเจียมเนื้อเจียมตัวมากดูเหมือนแบบรู้ว่าต้องวางตัวเองอยู่ตรงไหนในฐานะของผู้ฟังที่ดี
อืม ใช่ครับใช่ครับ
เออซึ่งจริงๆมันเจียมเนื้อเจียมตัวมาตั้งแต่เพลงไอ้เธอไม่ชอบฝนแล้วนะ
ใช่แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เพลงในสมัยที่ผมทำตั้งแต่ตอนเดอะสตาร์ขออนุญาตห่วงใย
โอ้โห
นึกออกไหมคือขนาดจะห่วงใยยังต้องขออนุญาตเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอโทษหรืออะไรเงี้ยคือเพลงมันจะมีความผมว่ามันก็เลยกลายเป็นเป็นเป็นการ set character ของ Dome Jaruwat ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าต่อให้ผ่านระยะเวลาผ่านมาขนาดไหนอะเรารู้สึกว่าตัวตนเรามันก็จะคงมีความอะไรแบบเนี้ยเจือเจืออยู่ถึงแม้ว่ามันอาจจะโตขึ้นพูดอะไรที่ดุดันได้มากขึ้นแข็งแข็งแรงแข็งกร้าวได้มากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่ทิ้งความไอ้เจียมเนื้อเจียมตัวเนี้ยอยู่ในนั้น
อืมเหมือนอยู่ในโหมด
อยู่ดีอืม
standby ให้เขาตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ พูดถึงดนตรีบ้างดีกว่าอย่างเธอไม่ชอบฝนเนี่ยยังที่เราคุยกันมันจะมีความแบบย้อนย้อนหน่อยย้อนยุคนิดนึงแต่ว่าเพลงนี้ก็ไม่ได้มีความ
อืม ครับ
feel แบบนั้นเลย
ก็จะก็จะมีความเอ่อเป็นอิเล็กทรอนิกส์ผสมเข้ามาคือ sound มันจะเป็นเป็นเป็น synth เป็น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  electronic pop อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อจะมีความจริงๆมันมีความคล้ายๆกันกับเธอไม่ชอบฝนประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่าเพลงเนี้ยมันจะถูกดันด้วยกีตาร์
อืม
ถูกดันด้วยอะไรที่มันดูแบบดูแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมอืมแล้วก็
อืมอืม
ลักษณะ groove อะมันจะมีความแบบ move ไปข้างหน้า
จริงจริง
แบบมันไปข้างหน้ามากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าจริงๆมันก็เหมาะจะเป็นเพลงที่มันต่อกับเธอไม่ชอบฝนได้ดีเหมือนกัน
อืมอืม อืมคราวนี้เราไปพูดกันถึงใน
อืม
part ของ เอ็ม วี
อือหือ
ซึ่ง ไมโลดีมาก
เห็นไหม
ไมโลแบบ
มีคนมาขอวาร์ปในข้างล่างคือเพียบมากว่าขอวาร์ปพระเอก เอ็ม วี หน่อยครับนี่
จริงแต่ว่าการถ่ายทำอ่ะทำไมมันเป็น
<laughs> ครับ
feel เหมือนแบบเธอไปแอบถ่ายเขาว่ากล้องสั่นๆนิดนึง
Gen Z คือมันเด็ก Gen Z อยากได้ feel Gen Z คือถ่ายแบบซ
เออูเออ
มแล้วก็เจิกเจิกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมเป็นความตั้งใจเนาะ
ใช่เพราะว่าผู้กำกับอ่ะเขาอยากได้ feel แบบเหมือนเด็กวัยรุ่นประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับด้วยความที่เขาฟังเพลงแล้วเขารู้สึกว่าจริงๆมันมีความเป็น
อืม
เป็นเพลงของเด็กทุกวันนี้ที่เขาฟังกันอยู่ในในท้องตลาดทั่วไปด้วยอะไรเงี้ยเขาเลยพยายาม scope ให้มันกลายเป็นภาพของเด็ก Gen Z ทุกวันนี้ที่แบบถ่ายวิดีโอเล่นกันคือการถ่ายวิดีโอเนี้ยมันจะเหมือนแบบเอากล้องสมัยเก่าอ่ะมาใช้เพราะว่าวิธีการซูมหรือวิธีการอะไรเงี้ยมันจะไม่ไม่เนียบ
อืม
และทำให้มันดู real เหมือนสองคนนี้ไปเที่ยวกันจริงๆ
อืม
เพราะว่าเราต้องการจะติดตามความสัมพันธ์ของคู่นี้ โดยที่เราไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคุยอะไรกัน
อืม
แต่เรารู้ว่าแบบความสัมพันธ์ของคู่นี้มันคืออะไร
อืมอืมซึ่งแบบไมโลก็น่าสงสารมากเพราะว่าต้นหลิวทะเลาะกับแฟนแล้วก็เนี่ยแบบชวนมาเที่ยวแล้วชวนไปถูกชวนไปพัทยา
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่าผู้กำกับบอกว่าทุกคนน่าจะต้องเคยมีความทรงจำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทะเล เกี่ยวกับพัทยา
อืม
คือไม่จะไม่ว่าจะดีหรือว่าจะเศร้าหรือจะอะไรอ่ะ อย่างน้อยอ่ะคนต้องแบบต้องมีสักครั้งหนึ่งอ่ะที่เคยมีความทรงจำเกี่ยวกับทะเล อาจจะแบบเคยไป เอ่อเที่ยวกับแฟนครั้งแรก
อืม
หรือการที่แบบเนี่ยพาเพื่อนไปเที่ยวแต่ตัวเองไม่ไม่สามารถข้ามเส้นของความเป็นเพื่อนได้สักที
อื
อืม
มเชื่อไหมพอพูดถึงพัทยา พี่แนนไม่นึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับทะเลเลย Walking Street อะไรว่าไป
<laughs> ก็นี่เขาไปเดินเล่น <laughs> เขาไปเดินเล่นกันอยู่ตรงนี้
แต่ว่าแบบพระเอกน่าสงสารมากเลยอ่ะเหมือนแบบ
เราเล่นดีอ่ะ
เออเหมือนเรารู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นเพื่อนที่มันมีความรู้สึกอะไรที่มันเกินกว่านั้นแต่เขาไม่สามารถที่จะข้ามเส้นตรงนี้ไปได้จริงๆคราวนี้แบบสงสัยในมุมของโอเคอย่างผู้ชายเนี่ยชัดแล้วแหละว่าแอบชอบผู้หญิง
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
แต่โดมว่าถ้าปกติแล้วอะเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่แบบหูไม่ว่าเราจะทะเลาะกับแฟนแรงแค่ไหนเขาก็จะ
อืม
standby อยู่ตรงนั้นเสมอ
อืม
โดมว่าคนโดมว่าคนที่เป็นผู้หญิงคนเนี้ยรู้ไหมว่าเพื่อนคนเนี้ยแอบชอบ
อืม ก็มีโอกาสได้ทั้งคู่นะ คืออาจจะไม่รู้ก็ได้ อาจจะอาจมันมันอยู่ที่ปูมหลังด้วยว่าเขาเป็นเพื่อนกันมานานขนาดไหน สมมุติว่าเขาเป็นเพื่อนกันมานานตั้งแต่สมัยแบบ
อืม
อนุบาลเป็นเพื่อนข้างบ้านกันมาแล้วโตกันมาก็ยังอยู่กันด้วยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมองข้ามไปเลยว่าจริงๆแล้วเขาชอบเราหรือเปล่า เพราะมันอยู่ด้วยกันมานานจนไม่ ถ้าเธอจะชอบฉันเธอคงบอกจะไปนานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ในมุมผู้หญิงอาจจะคิดอย่างนั้นได้ แต่ว่าสมมติเป็นเพื่อนที่เพิ่งเจอกันแบบที่มหาลัย แล้วก็ สนิทกันมากๆอะไรเงี้ย ผมว่าก็อาจจะมีสิทธิ์พอจะรู้ได้บ้างเพียงแต่ว่า
อืม
มันต่างคนต่างรู้ว่าอย่างอย่างฉากที่อย่างฉากฉากที่จะจูบกันที่เขาอยู่ในเอ็มวีคือเขาจะจูบกันแล้วสุดท้ายมันหัวเราะกันอะเพราะว่าผมว่าจริงๆมันในใจมันแอบแอบรู้อะไรบางอย่างแต่ว่าก็รู้ว่าเขาก็ไม่อยากข้ามมาและเราก็คงไม่อยากข้ามไป
อืมอืม อื
เออ
ม
ก็อาจจะเป็นมุมที่ถ้าใน เอ็ม วี เนี้ยผมว่าอาจจะเป็นในมุมหลังคืออาจจะพอรู้
อืม อืม
อืม
เพราะว่าส่วนตัวเราอ่ะเรา คือเรามองว่ามันก็ต้องมีความเอ๊ะอยู่บ้างเนาะ
เอ๊ะอยู่บ้างใช่
หมายถึงว่าใครจะมา standby อยู่ในชีวิตเราได้ตลอดเวลาขนาดนั้นแต่ก็อาจจะมีคนที่ไม่รู้จริงๆแหละ
ใช่ ใช่ อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
ค่ะคราวนี้ feedback เราเห็นโดมไปกด ไลค์คอมเมนต์ทุกอันเลยโดมกดเองป่ะเป็นโดมใช่ไหม
ทุกอันเลย กดเองครับ กดเองครับ
แต่ว่าเราชอบอันนึงมากเลยถึงกับต้อง cap ไว้เลยนะคะบอกว่าแล้วคุณก็ pin เอาไว้ด้วยให้คุณอ่านคอมเมนต์นั้นดีกว่า
อืม เขาบอกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้
ข้างข้างบนสุดเลยเขาบอกว่าผู้ชายท้าย power bank สำคัญนะแต่ก็สำรองอยู่ดีโอ้โห
แก
จะติดต่อคนนี้มาแล้วก็จะมาเขียนเพลงให้เขามาเขียนเพลงด้วย
มันเป็นคอมเมนต์ที่มัน
<laughs>
เข้าถึง layer signature custom มันเวอร์สุดๆเนาะคิดได้ไงอะ
จริง
ไทย power bank
คือ ใช่ท้าย power bank คือสำคัญนะแต่ว่าแบบก็เขาก็ไม่ได้หยิบมาใช้ตลอดอ่ะ
อืม
อื ม
เศร้าอ่ะ
feel นั้น
มีมีคำพูดอะไรจะฮิวใจไหมในฐานะเป็นแบบเป็นพี่ชายเป็นคนที่แบบถ่ายทอดเพลงแบบนี้เสมอมาสำหรับคนที่อาจจะอยู่ในสภาวะสถานะแบบนั้นจะจะไม่กล้าข้ามไปก็ดีหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเอออยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว
อืม ผมว่าพอเราพอพออย่างใน เอ็ม วี นี้หรือว่าเราทำเพลงลักษณะนี้มาเยอะๆเราจะรู้สึกว่า
อืม
จริงๆแล้วไอ้ความเจ็บปวดนี้มันมีแง่งามของมันอยู่
อืม
บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า เออแค่ประมาณแค่นี้มันโอเคสำหรับเขามากๆแล้วก็ได้อะไรเงี้ยผมว่า เอออย่างในเพลงเนี้ยผมมาตอนตอนที่พอทำเสร็จแล้วก็พอ เอ็ม วี เสร็จออกมาแล้วมาดูอะ
อืม
เราจะรู้สึกเลยว่า ไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มันเจ็บนะแต่มันไม่ได้เจ็บปวดอะมันเจ็บแต่มันมันรู้สึกมัน
อืม
happy
เจ็บแต่มีมุมฟิน
มันมีมุมแบบมันมีมุมความรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราได้ช่วยเขาจริงๆอ่ะเราได้ทำให้เขา
อืม
รู้สึกดีจริงๆมันก็คงเป็นความแบบความพระเอกสุดๆอ่ะของเขาอ่ะเออ
อืมอืม
เลยเลย คือยุคนี้อ่ะคนอาจจะไม่เชื่อแล้วว่าเออคนที่แบบท้ายแบบพระเอกอะไรเงี้ยมันน่าจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมืว่า
อ ม
มันมีนะมันมีมันมีคนที่มี character นี้มันมีคนที่รู้สึกแบบนี้อยู่จริงๆเพราะฉะนั้น
อืม
เออบางคนอาจจะเศร้าที่ได้เห็นเขาเป็นแบบนั้นแต่ผมว่าสำหรับเขาแล้วถ้าผมแทนแทนที่เขาไปอ่ะ
ค่ะ
เขาก็มีความสุข ที่ได้เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม เออจริงนะเพราะว่าดูแบบเนี่ยดูเวลาเขายงเขายิ้มอย่างเงี้ยคือเขาเขาดูมีความสุขจริงๆอ่ะ
อืม อืม ใช่ คือซีนสุดท้ายอะคือผมแบบ โอ้ เล่นดีอะไมโลเล่นดีมาก
อืม
คือ ซีนสุดท้ายพอเห็นแล้วคืออ้าวรู้อยู่แล้ว รู้แล้วว่าสุดท้ายปลายทางมันคืออะไร เพราะว่านี่น่าน่าจะไม่ใช่ครั้งแรก
อ่าจริง
ถูกไหมครับ นี่น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดเหตุการณ์นี้
อืม
แล้วเขาก็แบบ อืม
โอ้
happy อืม
โอ้ยสงสารไมโลไม่ไหวแล้วอะอยากเข้าช่วยเหลือไมโลอ่ะ
<laughs> เออแฮชแท็ก <laughs> save ไมโล
นี่แล้วคุณก็ไปอยู่ตรงนั้นกับเขาตั้งแต่ตอนเริ่มถ่ายเลยหรือว่าคนละที่
คือพลวันนะฮะ
ฮะ
เป็น เอ็ม วี ที่ผมไม่ได้เจอใครเลย
ถามจริง
คือผมต้องไปวันก่อนหน้า เพราะว่าอีกวันหนึ่งผมติดงาน ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปถ่ายซิงค์อ่ะคืนก่อนหน้านั้น และอีกวันหนึ่งเขาถึงจะไปถ่าย ไปออกเรือไปเดิน walking street กัน ก็คือคนละวัน
แต่ แต่ก็ไปถ่ายที่พัทยาเหมือนกัน
ไปพัทยาครับ เพราะว่าอยากได้เป็น feel แบบ mood ที่มันเชื่อมกัน connect กัน
อ๋อคือยังไม่เคยเจอทั้งต้นหลิวทั้งไมโลเลยเหรอ
ยังไม่เคยเจอได้แค่พิมพ์คุยกันว่าแบบขอบคุณมากนะครับที่มาเล่น
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณมากมากเล่นดีมากชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ใช่
เออมิติใหม่สุดๆเออเออคาดหวังกับเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
<laughs> จริงๆอยากให้อยากให้ไม่ไม่ได้คาดหวังแบบถึงตัวเลขขนาดนั้นครับแค่รู้สึกว่าทุกคนที่ได้ฟังแบบอยากให้อยากให้ได้ได้รู้สึกแบบที่แบบเราอยากให้รู้สึก
อืมอืม
อืมอยากให้รู้สึกว่าแบบเออมันมันมีความเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่ในเพลงนี้แล้วก็เอออยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วแบบ happy อ่ะ
อืม
อืม
พี่โดมในปีนี้อ่ะผลงานพี่โดมเอง
ครับ
จะมีไทม์ไลน์ในการปล่อยเพลงอะไรยังไงอีกแล้วก็ผลงานของเด็กๆในค่ายด้วยฝากหน่อยครับ
ก็คิดว่าจะพยายามปล่อยออกมาให้เรื่อยๆเลยครับไม่หายไปอย่างที่บอกไว้แน่นอนแล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะรวบเป็นอัลบั้ม
ว้าว
อยากจะมีอัลบั้มอีกอีกหนึ่งอัลบั้มที่แบบได้ทำน่าจะออกมามาในปีนี้แน่นอนครับซึ่งจริงๆตอนนี้ก็มีเพลงที่
อืม
plan เอาไว้แล้วแล้วก็คงจะค่อยๆทยอยปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันครับส่วนของลิทเองเนี่ยปีนี้ก็จริงๆอย่างอย่างศิลปินเดิมที่มีห้าเบอร์ก็จะมีเพลงให้ได้ฟังกันทุกเบอร์แน่นอนครับและจะมีโปรเจกต์ที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ลิทเคยทำมา
อืม เฮ้ย
อืม อุ๊ย
ประมาณเดือนไหน
นี่แหละประมาณแบบเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะได้เห็นกันครับ
อ่าเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยโอเค
อื ม
อ่าวันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะลากันอยากจะฟังหนึ่งท่อนสดๆเพราะว่าถ้าเป็น Dome Jaruwat เราต้องฟังเขาร้องสดอยู่แล้ว
ได้ครับ
มาหนึ่งท่อนผู้ฟังที่ดี Dome Jaruwat ค่ะ
ครับ ก็ยินดีจะเป็นผู้ฟังที่ดีให้เสมอถ้าเธอต้องการเป็นได้นานได้เท่าที่เขาทำให้เธอเสียใจ เป็นผู้ฟังเรื่องราวจนกว่าเขาจะย้อนมากอดเธอไว้ เหมือนทุกที เพราะฉันรู้ดี เป็นได้แค่นี้ผู้ฟังที่ดี
พอมากเลยอ่ะขอบคุณโดมนะลาไปด้วยงานนี้เลยนะคะผู้ฟังที่ดีจาก
โอ้ขอบคุณครับ
Dome Jaruwat ค่ะ